สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านแล้วก็สวัสดี พี่บิ๋มด้วยนะครับ ส่วนด้านนู้นพี่อั๋น
ค่ะ
<laughs> มาด้วยกันนะครับ ไม่ได้เข้ากล้องนะครับ วันนี้ต้องบอกว่ามีการส่งมอบรถอีกหนึ่งคันนะครับ เป็นรุ่น Active ต้องอันดับแรกสิ่งอื่น ผมขอก่อนไปถึงรถนะ ก่อนไปถึงรถ ลูกค้าครับ พี่นรารัตน์มีของขวัญมาให้นะครับ ต้องขอขอบพระคุณมากครับ คุณสำหรับเสื้อสวยๆนะครับ อันนี้แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูเรื่องรถกันนะครับ ว่าวันนี้นะครับคันนี้แต่งอะไรบ้างนะครับ
ค่ะ
ของพี่เขานะครับ แต่งค่อนข้างเยอะเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวให้พี่พูดที่หนึ่งถึงการ รับรถวันนี้เป็นไงบ้างครับ ที่นี่
หมายถึงวันนี้จริงๆแล้วดีดีตั้งแต่ต้นแล้วก็ประทับใจตั้งแต่วันแรกจริงๆไม่ใช่เฉพาะวันนี้นะคะเพราะว่าความประทับใจเนี่ยมันเกิดขึ้นตั้งแต่วันแรกรู้สึกว่าวันแรกจะเป็นวันที่น้องอาร์ตเนี่ยจะต้องรีบกลับไปเลือกตั้งแต่ว่าวันนั้นน่ะน้องอาร์ตอยู่
ดูแลเป็นไงครับ ครับ ครับ ใช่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 ครับผมพี่จำได้
เพื่อที่จะดูดูแลพี่
ครับ
แล้วน้องก็ต้องขับรถรู้สึกกลับไปที่สุพรรณหรือที่สุพรรณใช่อันนั้นก็คือเป็นความประทับใจอย่างหนึ่ง
ที่สุพรรณครับ ครับ ผมพี่จำแม่นจังเลย
อ่าใช่ค่ะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือพอเราเริ่มดีลกันมาเนี่ยเป็นเอ่อ น้องฝ่ายขายนะประมาณว่าเป็นอะไรที่แบบไม่กดดันลูกค้าเลย
ครับครับ ครับ
ใช่แล้วก็ไม่ได้หมายถึงว่าไม่โทรตามนะแต่ว่าเราคุยกันตกลงกันรู้เรื่องว่าพี่เนี่ยมาดูรถเนี่ยตั้งแต่มิถุนา
ใช่
แต่ว่าพี่เนี่ยจะต้องเอ่อจองรถในวันเกิดพี่อ่าพี่เกิดเกิดเดือนสิงหาพี่ก็เลยบอกว่าน้องอาร์ตบอกว่าเดี๋ยวพี่จะออกรถเดือนสิงหานะ
ครับ ครับครับ ใช่ ครับ
โดยปกติแล้วเนี่ยบางทีอาจจะเซลล์อาจจะโทรมาเนาะแต่น้องอาร์ตก็คือโอเคคือให้เกียรติกัน
ครับ ครับ
อ่าไม่ได้โทรตามไม่ได้อะไรพอหลังจากพี่เรียบร้อยแล้วพร้อมแล้วเดือนกรกฎาเนี่ยพี่ก็เลยเริ่มเข้ามาแล้ว
อืมครับ อืม
พอเริ่มเข้ามาหลังจากนั้นเริ่มสตาร์ทปุ๊บน้องอาร์ตก็ดูแลด้วยดีตลอดเลยตั้งแต่ตอนที่เราวางวางดาวมัดจำเรียบร้อย
ครับขอบพระคุณครับ ใช่ใช่ครับ
ใช่นอกนั้นก็ได้ความประทับใจทีนี้เนี่ยความประทับใจมันไม่ได้หมายถึงว่าเฉพาะน้องอาร์ตเนาะ
อ๋อครับ
จริงๆความประทับใจเนี่ยอันนี้ก็ต้องขอขอพูดถึงผู้จัดการก่อนเนาะคุณคุณฟ้า
ครับ อ่า ใช่ครับ
เขาก็มีรอยยิ้มแล้วก็เป็นเป็นมิตรอ่าแสดงความเป็นมิตรภาพกับลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นตอนนั้นพี่ก็ไม่รู้หรอกว่าว่าคนไหนเป็นเป็นผู้จัดการเป็นอะไรพี่ก็ไม่ทราบแต่ว่าด้วยรอยยิ้มอ่าแล้วก็น้องๆเซลล์ทุกคนเลยพี่ขอชื่นชมแล้วกัน
อืม ครับครับ อ่า ครับ อ่า อ่า ครับ
ว่าไม่ได้ไม่ได้เกี่ยงว่าเป็นลูกค้าของใคร
อ๋อ
พอพี่ walk in เข้ามาเนี่ยทุกคนเนี่ยต้อนรับหมดเลย
อ่า
ใช่แล้วก็สามารถที่จะฝากธุระไว้ให้วันนี้พี่อาร์ตไม่อยู่นะคะอะไรประมาณเนี้ยอันนี้ก็ขอขอบคุณใช่ทุกฝ่ายเลยทุกแผนก
อ่า ขอบพระคุณครับ ขอบพระคุณนะครับ ขอบพระคุณนี่นี่ก็หนึ่งในทีมงานอยู่หลังกล้องครับก็ต้องขอบคุณใช่ใช่ครับ
อันหนึ่งในทีมงานอยู่หลังกล้องใช่
อ่าครับ ก็ ขอบคุณแหละครับ และอันนี้เดี๋ยวมาดูรถกันนะครับ ต้องบอกว่าคันนี้เดิมๆพี่บิ๋มเนี่ย
ได้
อาจจะไม่ได้เลือกเป็นแบบนี้ทีแรกครับ
ค่ะ
อาจจะยังมองภาพไม่ออกว่าแต่งยังไง แต่อันนี้
ค่ะ
มีผู้ช่วย
มีผู้ช่วยเขาเรียกว่าผู้อยู่เบื้องหลัง
ผู้ช่วย ผู้อยู่เบื้องหลังผู้อยู่หลังคันนี้
ใช่ผู้สนับสนุนทุกทุกเรื่องเลยแล้วก็เป็นค่อนข้างที่จะเป็น technician เลย
ใช่ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ในเรื่องของของรถ
จากเดิมรุ่นนี้นะครับเป็นรุ่น
ค่ะ
Active สีขาวนะครับ
ค่ะ
แต่ที่เห็นนะครับเป็นการตกแต่งเพิ่มทางพี่เขาเป็นคน request แล้วก็ แนะนำหลายส่วนว่าตรงไหนจะติดอะไรนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับ ก็จะมีติดเพิ่มมีมีสเกิร์ตเป็นของ
ค่ะ
Carto หน้าหลังเลย แล้วก็มี
อืมค่ะ
เซตเพิ่มเป็นกระจกไฟฟ้านะครับ เหมือนรุ่นท็อปเลยนะครับ
ค่ะ
พอคันนี้พอแต่งนะครับ ไม่ได้ต่างรุ่นท็อปเลย
อื
ได้เป็นรุ่นท็อปแล้วก็
ม ค่ะ
สวยเลยครับ ก็ หวังว่าจะเป็นที่ถูกใจของพี่พี่
ใช่ พี่ว่าพี่ว่าพี่เป็นลูกค้าที่โชคดีนะคะ
ครับ
ที่ได้มาเจอเอ่อน้องอาร์ต
โอ้โหขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ
เพราะว่า จริงๆแล้วอ่ะถ้าน้องอาร์ตไม่ได้บอกเงื่อนไขในการในการแถมเนาะในเรื่องนั้นเรื่องนี้พี่ก็อาจจะไม่ไม่รู้ก็ได้
ครับ อ่า
แต่ว่าด้วยความซื่อสัตย์
ครับ
อันนี้อันนี้คือเราเป็นฝ่ายขายที่ซื่อสัตย์ด้วย
ครับ
พี่ก็เลยได้ได้รับได้รับเอ่อสิ่งดีๆในในการแถมเนี่ยเยอะค่อนข้างที่จะเยอะมาก
ครับ
อะไรประมาณเนี้ยคือน้องอาร์ตก็พยายามที่จะจัดเต็มให้ในสิ่งที่เราต้องใช้
ครับ
อะไรที่ไม่ใช้เนี่ยน้องอาร์ตจะบอกเลยว่าอันนี้ก็พี่อาจจะไม่ได้จำเป็นอะไรอันนี้พี่ก็ประทับใจเนาะ
โอ้โหขอบพระคุณ
ไม่งั้นก็จะยัดเยียดให้เรามาแล้วเราก็จะใช้ใช้มันไม่เป็น
ใช่ครับก็อยากให้ลูกค้าได้ได้ได้ติดตั้งในอุปกรณ์ที่มันจำเป็นจริง ๆ แล้วก็ได้ใช้ประโยชน์มันจริง
ใช่ค่ะใช่
ๆ
ใช่
ครับ
รู้สึกว่าพี่จะได้เป็นเป็นชุดชุดแต่งด้วยอ่าชุดแต่ง
ใช่ได้เป็นชุดแต่งด้วยก็ได้ครบเซตตามที่ใช้งานจริงๆแล้วครับ
ใช่ค่ะ
ก็ วันนี้นะครับก็อาจจะเท่านี้แล้วก็ฝากลูกค้าทุกท่านนะครับ ช่วยช่วยเป็นกำลังใจแล้วก็
ภายใน
กดไลค์ในคลิปไปด้วยนะครับ
ได้แล้วเดี๋ยวค่อยค่อยมารีวิวภายในกัน
กดไลค์กดแชร์นะครับ ใช่ใช่ครับใช่ครับ
วันหลังได้ค่ะ
ก็วันนี้เดี๋ยวขออนุญาตลาไปเท่านี้ก่อนนะครับ
ค่ะก็เรียนเชิญนะคะทุกท่านนะคะเข้ามาเป็นครอบครัวอีซูซุกันนะคะอีซูซุ
พี่อาจจะหิวข้าว พี่จะหิวข้าว ครับ
สยามซิตี้บางใหญ่นะคะ
ครับผม
อ่า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดี